สวัสดีครับผม วันนี้นะครับผมก็มีสินค้ามาแนะนำกันนะครับผมนะก็สินค้าเข้ามาแล้วนะครับผมนะตัวนี้นะครับก็จะเป็นสายสะพายนะครับผมนะสายสะพาย ลายแบบว่าลายแปลกๆนะครับลายใหม่นะครับผม นี่เลยนะครับก็จะมีเข้ามาจะมีเป็นลายตารางหมากฮอสนะครับผมลายธงอังกฤษนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบลายหลากสีนะครับผมแล้วก็ลายสายฟ้านะครับผม นี่เลยนะครับโหโคตรเท่เลยนะครับลายสายฟ้านะครับผมนะอันนี้นะครับสายสะพายก็เหมาะสำหรับไปใช้กับพวกกีตาร์โปร่งกีตาร์ไฟฟ้าเบสนะครับสามารถใช้ได้นะครับผม ตัวสายก็สามารถปรับความยาวได้นะครับผมลูกค้าอยากได้ยาวแค่ไหนเราสามารถปรับได้นะครับ ตัวสายก็ยาวอยู่นะครับผม นี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับตัวสายสะพายก็จะมีเชือกแถมมาให้ด้วยนะครับตัวเชือกนี้นะครับสำหรับลูกค้านะครับที่มีกีตาร์ที่มันมีหมุดตัวเดียวนะครับผมนะก็สามารถเอาไปผูกกับสายสะพายแล้วก็ผูกที่หัวกีตาร์ได้นะครับผมนะนี่เลยนะครับผมนะก็เจ้าสายสะพายนะครับตัวนี้ก็จะอยู่ที่เส้นละ190 บาทเท่านั้นนะครับผมนี่เลยนะครับลายสวยๆเท่ๆแบบนี้เลยนะครับผมนะก็ท่านไหนสนใจนะครับผมนะก็สามารถติดต่อ inbox มาที่ร้านได้เลยนะครับหรือจะมาดู สายสะพายที่ร้านเราก็เชิญได้เลยนะครับนี่เลยนะครับลายสวยงามนะครับผมนะ โอเคครับผมนะก็ท่านไหนสนใจก็เชิญได้เลยนะครับ